ทางนี้ฮอดจักปีพุ่นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel นะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ เช้านี้นะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ ก็ได้มีโอกาสออกมาเบิ่งท่งเบิ่งท่าครับ ออกมาเบิ่งท่งเบิ่งท่า เบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลานะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ก็ นาท่งนี้ก็เป็นนาของหนุ่มออฟฟิศเองเนาะนะครับ ก็แต่ว่าพ่อเฒ่าครับ เป็นผู้ดูแลให้นะครับ เป็นผู้ดูแลเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้นะครับ ซึ่งหนุ่มออฟฟิศก็เฮ็ดงานอยู่นะครับ ก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดเองนะครับ แต่ว่าก็ลงทุนนะครับ เป็นผู้ลงทุนครับ พ่อเฒ่าเป็นผู้ลงแฮงครับ นาเฮาก็ 6 ไร่กว่าครับ 6 ไร่ ประมาณ 6 ไร่ครึ่งครับ 6 ไร่กว่านะครับ ข้าวที่เห็นนี่เป็นข้าว กข 10 ครับ ข้าวนาปีครับพี่น้อง เป็นข้าวนาปี ซึ่งซุปีเฮาก็ลงมาหลายหลายอย่างครับ ตองแปดแหน่ นาคาแหน่นะครับ สันป่าตองแหน่นะครับ ก็ลองไปสู่แนวนะครับ ปีนี้ลง กข 10 เบิดเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักดีครับ น้ำหนักดี เฮาก็สิเอาไปตลาดนำครับ พอได้ค่าปุ๋ยค่ายา ค่ารถไถ รถเกี่ยวครับ อันนี้ก็ข้าวไฮ่ล่างนี่ก็ ส่ำนี้ผมบ่ถือว่าห่างนะครับ เพราะว่าแตกกอมานี่ จอดกันเบิดครับ จอดกันเบิดนะครับ ตอนนี้เฮาก็ถ้าหาเงินมาซื้อปุ๋ย <laughs> แตกกอนะครับ นี่ลง ถ้าถืกปุ๋ยแล้วก็สิเขียวดีครับ อันนี้ตอนนี้ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ ใบล่างก็สิเป็นเหลืองๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คันถืกปุ๋ยแล้วมันก็สิเขียวขึ้นครับ ฝั่งข้างๆ กันเขาเจ้าก็เพิ่งหว่านครับ แต่ก็เฮาหว่านก่อนครับ หลังสงกรานต์เฮานำเลยครับ เพราะว่าฝนมันจะมาช่วง บ่แม่นฝนครับ น้ำท่วมเนาะ มันน้ำท่วม 2 ปีต่อกันแล้วครับ น้ำท่วม 2 ปีต่อกัน ปีก่อนก็มาเดือนตุลาครับ ปีกายนี่มาเร็วครับ เดือนกันยาครับ ข้าว ข้าวกำลังสิได้เกี่ยวครับ น้ำมา น้ำท่วม ท่วมเบิดครับ ข้างหน้าที่เฮาเห็นนะครับ ที่ผมจอดรถไว้ เถียงนาเนาะครับ กกขามนั่น เถียงนานี่น้ำฮอดหลังคาเลยนะครับ กกขามก็ไปพุ้นละครับ ไปเคิ่งต้นพุ้นครับ น้ำมาเลิกครับ จากหม่องเฮายืนอยู่นี่คือท่วมหัวครับ น้ำมาแฮง น้ำซีครับ น้ำซี ของเฮาก็บ่ห่างน้ำซีครับ ห่างจากน้ำซีจากนี้ไปก็ประมาณกิโลกว่าๆ ก็ฮอดน้ำซีแล้วครับ กิโลกว่าๆ 2 กิโลนี่แหละครับ ก็ฮอดน้ำซี เวลาน้ำมันข้ามมามันก็ท่วมเบิดครับ ท่งนี่ครับ ท่งนี่ ท่งนาผมอยู่นี่ เพิ่นเอิ้นท่งหนองอ้อนะครับ ท่งหนองอ้อนะครับ เอ้ย บ่แม่นท่งหนอง ท่งหนองเบนครับ <laughs> ท่งหนองเบนครับ ท่งหนองเบนเนาะครับ ตรงนี้ก็สิท่วมเบิดครับ แถวนี้ ถนนหนทางที่เฮาเที่ยวมานาท่วมเบิดครับ ถนนสูง กข 10 ครับ ข้าวงามดีครับ น้ำท่าบ่ขาดครับ น้ำท่าบ่ขาด อุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ที่เฮาเห็นนี่บ่แม่นน้ำฝนนี่ครับ น้ำสูบขึ้นมาครับ จะมีห้วยที่ต่อจากหนองเบนออกมานะครับ ห้วยนี่ก็เชื่อมลงไปซีครับ ตรงนี้ก็น้ำท่าบ่ขาดครับ มีน้ำอยู่ตลอดครับ เฮ็ดนาปังก็บ่อึดน้ำครับ อันนี้นาปังเพิ่งเกี่ยวไปก็พักอยู่บ่กี่สัปดาห์เนาะ บ่กี่มื้อนะครับ พ่อเฒ่าเพิ่นก็หว่านนาปีต่อเลยนะครับ เพราะว่ากะว่าให้มัน ถ้าแม่นน้ำท่วมกันยาตุลาก็คือให้มันได้เกี่ยวอะครับ ให้มันได้เกี่ยวทันน้ำนะครับ ให้มันได้เกี่ยวทันน้ำนะครับ อันนี้เฮาก็เบิ่งภาพรวมเนาะนะครับ ข้าวงามดีครับปีนี้ อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ข้าวก็งาม น้ำก็เพียงพอครับ ขาดแต่ปุ๋ยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมซื้อปุ๋ยนะครับ ให้พ่อเรามาพ่นครับ อันนี้เฮาบ่ต้องพ่นเองก็ได้ครับ เพราะว่าจะมีทีมเพิ่นรับจ้างอยู่ครับ เพิ่นสิมาหารับจ้างพ่นเนาะนะครับ ก็เป็นการ คือหนุ่มออฟฟิศนี่บ่ได้มาเฮ็ดเองเนาะครับ ก็หยุดแต่วันเสาร์ ก็ลงทุนให้พ่อเฒ่าเพิ่นก็สิหาทีมงานซื้อปุ๋ย แล้วก็หาทีมมาพ่นให้ครับ มันก็สะดวกเฮานำเนาะนะครับ เฮาก็บ่มีเวลาหลายปานนั้นนะครับ ของตอนนี้ของเฮาเขียวกว่าหมู่ครับ เพราะว่าของเพิ่นเพิ่งหว่านนะครับ เพิ่งหว่านก็กำลังเกิด แต่ว่าของเฮานี่หว่านก่อนหมู่ครับ เขียวงามครับ น้ำท่าเพียงพอนะครับ เถียงนาน้อยเฮาก็นี่แหละครับ ฮ่มขาม พอได้เซาเลยเป็นฮ่มนะครับ เป็นฮ่มเป็นเงายามมาไฮ่มานาครับ นี่ก็บาดาลก็มีครับ เจาะไว้ครับ บาดาลนี่ครับ เฮามีบาดาลนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ใช้ครับ แต่ว่าน้ำออกอยู่ครับ น้ำออกอยู่ แต่ว่าบ่ได้ใช้ เพราะว่าคันเฮาบ่มีน้ำจากห้วยเนาะนะครับ ผมพาไปเบิ่ง ทางนี้จะเป็นห้วยนะครับ นี่ครับ น้ำบ่อึดพี่น้อง น้ำหลายครับ เพียงพอนะครับ พ่อเฒ่าก็สูบขึ้นมานะครับ สูบมาใส่นา น้ำหลายครับ บ่ต้องห่วงครับ รับรองว่าจากนี้ไปฮอดเกี่ยวนี่น้ำบ่เบิดครับ น้ำหลาย น้ำหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่พ่อเฒ่าสูบนะครับ ก็สูบจากห้วยฝั่งนี้เนาะนะครับ ฝั่งทางทิศตะเวนออกนะครับ สูบมาใส่นาเฮานี่แหละครับ น้ำก็อยู่ส่ำนี้แหละครับ ใกล้ๆ คันน้ำห้วยบ่พอแม่นบ่ครับ คันน้ำห้วยเบิด เฮาก็มีบาดาลครับนี่ อันนี้บาดาลเฮาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าน้ำห้วยบ่มีนะครับ เฮาก็เอาเครื่องมาตั้งเลยครับ สูบลงนาไปเลยนะครับ แต่ว่าคันเอาใส่เครื่องก็สิเป็นเครื่องเบนซินเนาะนะครับ ก็สิเปลืองกว่าคูโบต้าสูบจักหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งท่งเบิ่งท่านะครับ เบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลานะครับ นาปีเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะนะครับ ว่าน้ำท่าข้าวปลาเฮาเป็นจั่งใดเนาะนะครับ สัปดาห์รุ่นเนี่ยผมวันหยุดวันหยังก็คันว่างผมก็สิลงมาเบิ่งนำพ่อเฒ่านะครับ ก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่าผู้พี่น้อง FC ที่ติดตามอยู่เนาะนะครับ ก็ โอ้ ข้าวไปฮอดไสแล้วเนาะ หนุ่มออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมาติดตามไปสู่เรื่อยๆเนาะนะครับ อาจจะบ่ได้ออกมาทุกสัปดาห์เนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ FC หนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ